เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆ ถูกๆ ท่านผู้ชมไปเลือกใช้กันครับ คันนี้เป็น Honda Civic ตาโตครับ บอดี้สวยเลย ไม่มีชนหนัก กับราคาถูกๆ เพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง Honda Civic สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครื่อง ดี สิบหก วาย สี่ นะครับ คันนี้ไม่เทคนะครับ ดี สิบหก วาย สี่ เติม อี ยี่สิบ ได้ ภายในยังเดิม สภาพดีเบาะหนังไม่ขาด ห้องเครื่องครับก็เดิมๆตามนี้ครับ ตัวเครื่องเดิมๆ ตัวบอดี้ยังสวยครับ คานหน้ารูน็อตยังกลม ซุ้มโช้คซ้ายขวาไม่มีรอยชนหนักนะครับ สีมีตำหนิริ้วรอยครับ มีด้านมีลอก ขายแค่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เอาไปขี่กันแดดกันฝนครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็คุ้มค่าคุ้มราคาครับ พิกัดดูรถอยู่ปทุมบางคูวัด สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มีหมายเลือกซื้อประจำ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับ จะนัดดูรถนัดทดลองขับสามารถติดต่อโดยตรงได้เลย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่